แป๊บนึงเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์
มาแล้ว
แป๊บ
กับ เมลอนบิงซู ที่ Wake Up The Scene คือตอนแรกไปร้านเลยนะตัวเอง
ค่ะไอ้ Tree House
Tea House ดูในแบบว่า Google แล้วเข้าไปแล้วดูแปลกๆเหมือนมีงานแล้วก็ดูเหมือนคนเต็มเลยเหมือนมานั่งทำงานกัน ก็เลยแลอึดอัด แต่ที่นี่ก็ชิลๆที่นี่ก็แบบ มันนั่งกันแบบนั่งกันเหมือนนอนอะนอนอยู่บ้านอะบางคนแบบ เนี่ย คือมันเปิด24 ชั่วโมงมีร้านนี้หนึ่งร้านที่เปิด24แล้วก็มีโฮลี่ใช่ไหมแล้วมีร้านนี้แต่ว่าโฮลี่ตรงที่ตรงไหนวะตรงนั้นรัชดาใช่ไหม
รัชดา
ตรงนั้นไม่มีที่จอดรถแต่คือมีคนบอกให้ไปจอดที่อะไรวะ
ยังไม่อิ่มอีกเหรอพี่บี
เฮ้ยแกยังไม่ได้กิน
ราดนมมาเฮ้ยเดี๋ยวชิมแบบ
นี่เอานมอยู่ตรงไหนเออนมฝั่งนั้นแหละ
นี่ไงไหนลองชิมแบบอันนี้ว่ามันจะเหมือนไอ้นั่นไหม
เฮ้ยมันยังได้หวานว่ะ
อืม
มันยังได้รสชาติไม่ใช่
ไม่ถึงร้านนั้นอะ เมลอนน่าอร่อย
นี่นมอันนี้นมข้นเลยแหละไม่ผสมเลย
ราดนม เออ
ข้นรู้ยังไง นมเติมได้ไหม
น่าจะได้นะ เดินขอเขาได้อยู่แล้วแหละ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่งั้น เดี๋ยวขอรัดขอซด
ไม่แต่พี่ร้านไม่อยู่ไม่ได้มีใครสดนะ อืมอืมอืมน้ำข้นจริง
นมข้น
สวัสดีจ้าบีสวัสดีค่ะพี่โซดา
แบบเดียวฮะ
มันแล้วเป็นไง
ได้ก็คือแบบไม่ได้หวานมากแต่คือก็ ดูแบบธรรมชาติ
เฮ้ยถือว่าอร่อยอยู่เมลอนใช้ได้อยู่
ได้อยู่นะเหมือนธรรมชาติเลยอ่ะแบบบางที่มันจะแบบลูกใหญ่แต่
แต่ถือว่าไม่แพงนะ249อ่ะ
เละๆอ่ะ 240อ่ะหรอ
ปกติก็300กว่าบาทปะ
ไม่รู้อ่ะ ใช้ได้
ดีๆเจ๊บี
เป็นแบบเกล็ดๆผงๆไม่หวานมาก
หวานไหมคะ ไลฟ์นี้มาทัน
ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องไปใส่นมเนาะเพราะว่าโดยปกติอันเนี้ยมันจะมีความหวานอยู่แล้ว
มันเส้นๆเนี่ย
ไอแบบนี้เรียกว่าอะไรนะไอเส้นๆมันจะมี
คากิโกริ
คาเกะโอริแล้วก็มีอะไรโอ้โหชื่อแปลกๆงั้นเลย
อันนี้มันคากิโกรินะมันไม่ใช่บิงซู
ใช่
โอ้ยหิวเลยคนสวยไลฟ์นี้มาทัน
เอาแหละ ตะกี้โทรไปหาที่โรงพยาบาลมาแล้ว รถเข็นดีขึ้นนิดนึง
กินข้าวได้
ป้อนข้าวแล้วกินนิดนึงก็ยังดี
ระวังเบาหวานขึ้นตานะ
เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปเจเจกินมีใครแนะนำของที่เจเจกินบ้าง ที่ดูมามีเหมือนเป็นน้ำแข็งใสแต่มีอะไรแนะนำได้อีก
มีอะไรอร่อยบ้าง
ไปเดินเล่นๆอ่ะเบื่อเบื่อ <coughs> ไหวไหมล่ะไม่ไหว ไม่เยอะมากเลยนะกำลังดี
เออ
เดี๋ยวไอ้รัดกับน้องนุชตามมา
น่ากินสุดๆแค่ดูก็สดชื่นขึ้นมาเลย
เพราะชีวิตอะขาดหวานเห็นไหมต้องดูใกล้ๆหู เฮ้ยอยากให้แสง นี่เป็นไง ฟาดฟันไป ถ้าวางตรงนี้จะมืดปะวะ แสงไม่ค่อยดีหรอก แสงแบบกาก
ตลกว่ะ
ฮะ
วันนี้ได้แต่งตัวเป็นชาวล็อกไหมคะ
ไม่ได้แต่งก็แกนแหละจริงๆจริงๆวันนี้ไม่น่าเปลี่ยนแผนว่าคนเขาเตรียมจะล็อกแล้ว โซดาอุตส่าห์หาชุด
โอ้ถ้าไปเขียนเอ้ยไปบอกในไลฟ์เขาแบบผมไม่เอาแล้วดีกว่า
โซดาอุตส่าห์หาชุดแล้ว
ไม่ทำ
แล้วก็มายกเลิกก็เลยอะไรวะ
พี่หนึ่งบอกว่าคนสูงวัยอยากกินมั่ง
ไม่สูงวัยหรอกพี่หนึ่งก็แหม
ต้มหูน่ารักมากค่ะชอบชอบ
คือช่วงนี้กูใส่แต่อันเนี้ยทั้งวันทั้งคืน
เขาแนะนำเฟรนช์ฟรายชีสสวัสดีค่ะพี่โซดาฟินกระจาย
โอ้ยเป็นไรชีส
กินบ่อยๆเปิดร้านเองน่าจะดีนะ
เครื่องฉันจะได้แล้วเดี๋ยววันไหนวะวันที่ไประยองจะไปเอาเครื่องบิงซูอุ้ย
เขาบอกร้านตรงเมเจอร์รัชโยธินปะคะ
ไม่ตรงนั้นก็เป็นอีกสาขาหนึ่งแต่ตรงนั้นน่ะไม่มีที่จอดรถแต่มีคนบอกว่าให้ไปจอดที
มันไม่มีที่จอด อเว่นิว
อเวนิว ที่นี่ดีนะนั่งตรงเนี้ยคือมีที่ชาร์จแบตแต่สนามไม่ได้เอาสายหัวมา
อืม
ทั้งวัน
อุตส่าห์รอดูชาวล็อกดูโอ
เห็นไหมเนี่ยคนเขารอดูกันแกก็มายกเลิก
สวัสดีค่ะพี่โซน่ารักจังเลยต้มหมูคุ้มทุนกระดิ่งแมว
หมดแล้วมั้งป่านนี้สั่งกันไม่ได้แล้วมั้ง
ระวังต้มหูลงแล้ว ขนจะแฟบทันที
สีขาวเนี่ยมันจะชอบเปื้อนแล้วแบบเฮ้ยถ้าเปื้อนเราจะทำไงวะเนี่ยแลดูแบบเฮ้ยแสง
รัดยังมาไม่ถึงหรอคะ
ตรงนี้ดีว่ะเอาโทรศัพท์ไปขายลักษณะคือแบบต่อไปเขาคงเลิกทำธุรกิจอะ เลิกทำงานเถอะไปขายโทรศัพท์ไป เฮ้ยตรงนี้แสงดีอยู่เอาเนี่ยมาเทิร์น เดี๋ยวแป๊บนึง ปิดกระเป๋าก่อน คิดถึงเพียงเธอ
สามารถ
ไม่สามารถหรอกเพราะดูแล้วจะพัง กูหาเรื่องนะเนี่ยทำอะไรก็อยู่ดีดีก็ดีอยู่แล้วก็หาเรื่องแต่จะทำให้มันยากขึ้นเดี๋ยว ก็รู้แล้ว
เจ๊กวางมา
วางมา
เรารัดมาไหม
กูทำอะไรไปเพื่ออะไรกูทำไม่ได้ หาเรื่องวาสดามึงไม่ต้องทำมึงอยู่เฉย
พี่ผีกินเมลอนสองลูกอัดให้ดูหน่อยสิคืออะไรวะ
ฉันไม่ใช่เป็นไอ้นี่นะเป็นละครเลยนะที่มาให้ทำนู่นทำนี่ดูไม่
รัดมาไหมเจ๊กวางถาม
มา น้องนุชดีขึ้นแล้ว
ช่วงนี้ควบคุมอาหารเย็นนี้กินสุกี้ผักมาเจอพี่สาวหิวเลยอะ ปิยวัน เห็นพี่บีกิน อยากกินจนต้องไปซื้อปังเย็นกินแก้ขัด
เครื่องบิงซูอ่ะ
มากันสองคนเหรอคะ
ตอนนี้สองคนเครื่องบิงซูอ่ะจะได้อาทิตย์เนี่ยแล้ว
รอพี่รัฐมาร้องเพลง
แล้วเดี๋ยว จะลองทำดูเห็นบอกว่ามันมีสูตรมาให้ด้วยนะว่าทำยังไง แสงเกลียดแสงมาก มันมีสูตรมาให้ด้วยว่าสอนวิธีทำแต่มันจะเป็นภาษาอะไรวะเพราะมันเครื่องไต้หวันอะ
อร่อยไหมเจ๊กวางถาม
อร่อยใช้ได้อยู่นะ ตอนนี้มีร้านเปิด 24 ชั่วโมง
พี่รัฐมาเหรอคะ
เดี๋ยวมาค่ะ หลายร้านแล้วนะเนี่ยมีร้านนี้ Wake Up แล้วก็ มี Holy
โซน่ารักร้านนี้กรุบกริบ หิวเลย
อันนี้เหมือนเมลอนแล้วไปคลุกกับผง มีอะไรไม่รู้ หมกของวัน แต่ว่ามีตัวเลือกน้อย มีแค่เมลอน แตงโมแล้วก็มีมะม่วง แล้วก็ส้ม
พี่โซชอบกินบิงซูแคนตาลูปเหรอคะ
ไม่คือก็เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย
เมลอน
คือมันตัวเลือกน้อยจริงๆอ่ะชอบกินเนี่ยก็คือชอบสตรอเบอรี่กับ แกอันนี้อะไรอ่ะขอบชีสเนี่ยโอ้ย จริงๆชอบกินสตรอเบอรี่กับเมลอนแต่ว่าสตรอเบอรี่ไม่มีว่ะ ชอบแสงตรงนี้ว่ะ ซึ่งจะไป turn ยังไงให้มันได้ด้วย
อืม
หาเรื่องมากเลยอ่ะสดาไว้ขอบชีสหนักกว่าเดิม
เอออย่างนั้นได้ละ
เป็นสายยันเดือ
เออเนี่ยแสงดีด้วย
เฮ้ยสายยันนะแก
เนี่ย
แกเถอะวันหน่อยนึงนิดนึง จะก็ชอบแบบให้มันเห็นครึ่งหน้าทำไมวะ เติบมาให้มันดีๆ
เปิด 24 ชั่วโมงพี่โซกินนะพี่โซนั่งกินทั้งคืนเลย
เหมือนโฮลี่ไง
ขอบชีสเจ๊กวางบอก
แบบนี้
บ้านหนูฝนตก
ชื่นใจจังเลย มันมีขนมปังนี้ทำไมไม่มีในเมนูวะ
รอพี่รัฐร้องเพลง เออ
ข้างล่างฉ่ำมาก ก็เห็นขนมปังที่มันดูน่ากินเนาะวิตัวเองข้างล่างนี่
อืมอืม อยู่ในตู้
ข้างล่างฉ่ำมากเลยอ่ะมันอยู่ในนี้แล้วนม
อ๋อนมละลายแล้วไงลองผม
ชื่นใจอ่ะ ทำไมอ่ะนักเรียนนะ อยากจะจับกล้องไม่ได้เนี่ยเขาเอาคอมพิวเตอร์กัน
เหมือนแบบมาติวหนังสืออะ
มาติวหนังสือกันบางคนหน้าดูแบบ ใช่หนังสือเหรอใช่นักเรียนเหรอ
ปอโท
ปอโท ปอจัตวาแล้วรับรุ่น ชื่นใจจังเลยอ่ะเฮ้ยนี่เกิดอะไรขึ้นฉัน
บีชอบบิงซูมากสุด
ไม่มันคือ อากาศช่วงนี้มันร้อนและบิงซูมันแบบมันตอบโจทย์
พี่โซขอบชีสหนู double ขอบชีสละ
เสื้อเนี้ยใส่แล้วอ้วนต่อกัน
มีร้านสเต็กที่นวนครเด็ดมากถ้าพี่ไปคงไกลมาก
เอา <laughs> ให้มึงพูดงงนะ
ไปตกลงให้ไปปะ
เด็ดมากถ้าที่ไกลคงไกลมากไม่ไกลนะวะมันใกล้บ้านฉันจะบอกให้ เออ คือมีสเต็กที่นวนครถ้าพี่ไปคงฟินมากถ้าพี่ไปคงไกลมาก
เสื้อตัวนี้ใส่น่ารักมาก
ไกลบอกว่า
อะไรหรอ
อ้วนเนี่ย
อุมาคร
เฮ้ยมันมีไอ้เปรี้ยวๆเหมือนนี้เลย เนี่ยมันจะมีอันนึงอะเปรี้ยว
อันนี้เว้ยชีส
ๆเออเหมือนกับ ที่ซอบิง
อ๋อไอ้ที่แบบ
มันจะเปรี้ยวเยอะๆอ่ะมันจะมีอันนึงอ่ะ
เออเป็นผงผงอ่ะ
บ้านพี่โบไม่เอาหมดเลยไม่เอาเลยเขาเอา
พี่โซดีจังกินอะไรก็ไม่อ้วน
ไว้นี่ไง ห้อยอยู่เนี่ยไม่อ้วนเหรอเฮ้ยไม่จริงเหรอไม่จริง เราจะต้องนั่งให้ดูสง่าผ่าเผย สักพักหนึ่งหายใจเจอเดี๋ยวพักหนึ่งพาเขาไปโรงพยาบาลนะเป็นลมหายใจแบบ
เป็นลม
หายใจไม่ออก
เดี๋ยวไปไหนต่อคะ
เจเจกิน
คนใส่แว่นแอบมอง
ไหน
ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้เปล่า
อย่ามองตา อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แห่ เด็กน้อย
พี่โซพี่รัฐมาจากคอนเสิร์ตเลยค่ะไม่ต้องเปิดเพลงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลากไปเพยาร์ได้นะคงได้ไปร้องเพลง
เฮ้ย ไม่ชอบเลย ไม่ชอบอันนี้หรือวะ เอ๊ะไม่
คิดถึงคิดถึง
เห็นพุงแล้วบังไป
พี่หมีไม่ได้ลดความอ้วนเหรอ
เออ นี่มีการบังพุงด้วยอะแรงปะ
เออเออ ได้อยู่ได้อยู่
นี่มาเห็นฉันดิฉันขี้เกียจเขมวเหนื่อยวะ
วันนี้แต่งหน้าดูน่ารักมันอ่อนๆเห็นไหมบอกแล้ว
เฮ้ยจะบอกให้ว่าตัวจริงอ่ะ
ไม่
ดีทำไมในนี้มันทุเรศวะ
ไม่อ่อนขนาดนี้
เนี่ยในนี้มันไม่น่ารักเลยมันเหมือนไม่แต่งหน้า
เฮ้ยแต่ดูจากอันนี้มันดีนะเว้ย
ไหนไหนดูดิไหนดูดิ เฮ้ยไหนดูซิ พี่ทิพย์เอ๊ะอุ้ยแขน อ้วนแล้วอ้วนแล้วพี่โซ ขนมผิงไปนอน อย่ามาทักฉันได้ไหม ชื่นใจเลย
เห็นไหมอันนี้ดูดีกว่านะ
กล้องนี้ดีอันนี้เห็นหน้าตัวเองแบบ เหมือนไม่แต่งหน้านะคะที่แต่งเยอะ
สวยค่ะ
ถึงขั้นมีผ้าห่มกันมาด้วยแก โอ้โหจังเลยอะ
ใช่มันดูเหมือนไม่ได้แต่งมากเลย
แต่งจริงแต่งแต่ว่าแต่งแบบ
แต่ดูแบบกำลังดีอะโทนน้ำตาลน้ำตาล
วันนี้นางทักตั้งแต่ ในรถแล้ว ว่าแต่งหน้าชอบ
ภาษาอะไรวะเนี่ย
มาอีกแล้วว่าภาษาอังกฤษ no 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 no
ใครทักอ้วนพี่ทิพย์จะตีก้นนะคะ
ตีพี่ตีเดี๋ยวนี้ ขนมหิง กับขนมโก ห้ามพูดเรื่องอ้วนกับฉันนะ
พี่เล่าให้แฟนฟังว่าจำน้องโซดาได้ปะ เราดูน้องประจำน้องกินฮอทดอกหน้าโรงเรียนน้ำจิ้มเด็ดเคยดูน้องโซดากินใส่จานที่บ้านจำไม่ได้กี่ครั้ง
ใครเหรอพี่ทิพย์เหรอ
แอม แอมคนเนี้ย ไม่ได้เข้ามาดูนะพี่โซผอมลงเยอะมาก
ฟังไว้ขนมหิง
อยู่กันสองคนเหรอพี่โซวันนี้ เดี๋ยวพี่รัฐมา
อย่ารักกับหนูตามมาจะไปเจเจกิน
เบาวันนี้น่ารัก
เจเจกินแนะนำของกินนิดนึง
รักบี
กลางคืนอาจจะไปกินหมูกรอบที่เพยา <laughs> รุนแรงแกนี่เราก็ม้วนเหรอ มันไม่กินอย่างเงี้ย มันทำเนียนๆอ่านมันไม่กินที่กูกิน
พี่โซน่ารักมากหนูชอบดู เฮ้ยทำไมมันเหลือเมลอนเยอะเหมือนไม่เหมือนไอ้โต๊ะนั้นอีกแล้ววะ
ไอ้นี่วิทน้ำเนี่ยวิทน้ำออกน้ำท่วม อันนั้นโต๊ะนั้นกินแต่ไอเนี้ยขาวๆแตงโมไม่กินเลยแกก็ไม่ต้องสั่งเคปะ
เขี่ยแตงโม อยากได้ผู้ที่หู
หมดแล้ว
ถึงแม้ว่าจะเห็นพุงยังไงก็น่ารัก
ไม่จริง เรานั่งจริงๆเราเลียว
เฮ้ยน้องเขาเข้ามาว่ะเมเม
น้องไหน
น้องสาวเขา
น้องแท้ๆเลยเหรอ
เออเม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 ที่วันนั้นตัวเจออะ
ชื่ออะไรนะ เมเม มากินด้วยกันไหม
พี่แนนไม่มาเหรอ
นี่เล่าให้ฟัง ตุ๊กตายบอกว่าจริงๆอ่ะน้องสาวเป็นแฟนคลับโซดาดูก่อนแล้วก็แบบให้ตัวเองดู
เออ
แล้วก็ให้ตุ๊กตายดูตุ๊กตายดูไปดูมาติดหนักกว่าน้องสาว
คือว่าอยากกินมากะลองอ่ะ
เดี๋ยวจะกินมากระลอง เฮ้ยแล้วเราจะทำเมลอนได้ไหมวะ เอ้ยไม่ใช่ทำ
ซื้อที่ตักไอติมมาที่มันเป็นแบบกลม
ไม่ใช่เราจะทำแบบให้มันอร่อยได้ไหมวะถ้ามันมีสูตรมา ซื้อเครื่องมาแล้วเดี๋ยวต้องลองทำจะเอาไปทำบ้านพี่เดียพี่เดียต้องเก่ง
ๆแล้วซื้อเมลอนดีๆหน่อยมันได้หวานๆหมูกรอบดีรออะไรใส่ๆวัยรุ่นชอบพี่ทิพย์พี่ทิพย์
สตรอเบอรี่ด้วย ใคร หมูกรอบเพยาอร่อยมาก
อยากรู้พี่โตอ้วนตรงไหนจะลดทำไมน่ารักอยู่แล้ว
เฮ้ย เราไม่อ้วนหรอก
เดี๋ยวรอดูบิงโซพี่โซดา
ทำไมใส่เสื้อตัวนี้แล้วกู
พี่โซบิงซูกับคากิโกริอะไรอร่อยกว่ากัน
ถ้าใส่เงี้ยดูจะเหมือนอย่างเงี้ยไม่ค่อยอ้วนมากแต่พอแบบไปถ่ายอย่างนั้นนะอ้วน คากิโกริคือมัน
ก็คล้ายๆนะ
จริงๆอะความรู้สึกมันเหมือน
ตัวดูช้อน
ไว้ ความรู้สึกมันเหมือนกันแหละเพียงแต่ว่าไอ้ตัวน้ำแข็งอะ ไอเนี้ยมันจะเป็นแบบ เป็นเส้นๆแต่น้ำแข็งก็คือน้ำแข็งแล้วก็มีเป็นแบบ ผงๆโอ้ยงง
ไม่อ้วนเขาบอก
เฮ้ยไปซื้อนี้มาจากไมเมี่ยง อยากซื้อหลายอย่างมาก แต่ว่า
แค่นี้ก็600แล้วป่ะ
คือขนมอีขนมอันนี้มันแพงแค่อันนี้อันเดียวก็ปาเข้าไป260 แล้ว
พี่ตุ๊กตากับพี่โซดาน่ารักทั้งคู่เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบ
อ้วนอ้วนน่ารักนะพี่บี
ไม่ Skinny Bear คือชอบมากเลยไอเนี่ยไอ คอนกาโนล่าเพิ่งกินหมดไป ชอบมาก ไม่อยากกิน
มันมีรสอะไรบ้าง
อยากซื้อ มันมีจริงๆอ่ะรสเนี้ยอร่อยรสใน no butter เนี่ยแต่อีกอันนึงเหมือนกันแต่แค่มันมี มาเพิ่มเป็นไอ้พวกธัญพืชไง ไม่อยากซื้ออะไรเยอะหรอกซื้อแล้วก็อ้วน
พี่ตุ๊กแต่น่ารักขอบคุณค่ะ อ้าวตัวตกลงบิงซูกับคากิโกริอะไรอร่อยกว่ากัน
เหมือนกันแหละ น้ำแข็งมันต่างกัน
ถ้าคากิโกริมันจะเป็นเส้นๆเนาะ
ไม่รู้อ่ะ คือเราไม่รู้หรอกว่าแบบหลักการไงแต่ชิมแล้วมันคืออร่อยไหมก็อร่อยเหมือนกันแหละ เพราะว่าบางที่ บิงซูก็ไม่อร่อยบางที่ไอคากิอะไรก็ไม่อร่อย
แต่คากิไอ after you อะไอชาเย็นอะอร่อย
อ่ะก็อยู่ดีนะ ดีงามอยู่นะ เอ้ยมันมีที่หนึ่งอ่ะเปิดใหม่อ่ะที่เป็นแบบว่ามะม่วงเลยใครชอบมะม่วงอ่ะไปโดนเลย มะม่วงทุกอย่าง
อยากแกล้งพี่รัฐเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แกล้งอะไรวะ แกล้งอะไรกัน
อยู่ไหนคะพี่โซ
wake up เนี่ยมีแต่เด็กๆอ่ะ
อ้วนได้อีกค่ะพี่บี
แกจะพูดเรื่องอ้วนทำไมวะใครพูดเรื่องอ้วนบอกดิ รำคาญ
ใจเย็น
อย่ามาพูดเรื่องอ้วนได้ไหมฉันผอมจะตายดูดิ เอวกิ่วเลยเดินไม่ไหว สว่างเลยพากูไปโรงพยาบาลหน่อยกูหายใจไม่ออก ไม่จะอุตส่าห์จะพาไปดูตรงเมนู ดูเมนูเดี๋ยว ดูดิถึงขั้นนอนเนินกันเลยนะแกนี่ดูเมนูตรงนี้ มีอะไรบ้าง นี่ นี่ใส่ช่องม่วงเดี๋ยว ที่นี่ มีหลับมีนอนกันด้วยแกฉันงงแกส่วนมากเขาหลับเขานอนกันเต็มเลย นอนกันทั้งนั้นเลยเด็กๆทำไมนอนกันเร็วจังลูก ทำไมไม่นอนที่บ้าน
แกล้งพี่รัฐเลยค่ะ
แกล้งอะไรกันวะ
เปิดร้าน <laughs> เปิดร้านบิงซูเลยพี่บี
ไม่เขาแกล้งเขาจะให้แกล้งอะไรกันวะ
แกล้งให้ร้องเพลงเปล่า
โอ๊ยไม่ต้องแกล้งหรอกมันจะร้องมันชอบ
ซอมบี้
พอหมอน้องนุชไม่สบายจะไม่มามันก็คงบังคับอะ จริงเพราะอยากจะร้องไง โอ๊ย แกวุ่นวายอ่ะฉันเกลียดมากเลยอ่ะโอ๊ยไม่อยากถ่ายมันอ่ะให้มันชัดๆมั่ง ชื่นจุยกินสิเธอ แต่ ใคร
ข้างล่างมันเป็นนมนมแล้วอะ
เขา ใครชอบแบบ มะม่วงอ่ะมีข้าวเหนียวมะม่วงนะ ไอติม Swensen's มะม่วงอ่ะกินไหม
โอ้ทริโอ กิน
ไม่มีใครแนะนำมันนี่เลยเหรอวะเจจะกินอ่ะ
พี่ตุ๊กไก่แฟนไม่มาด้วยเหรอคะ
เจจะกินอ่ะแนะนำหน่อย
ไปเรียน
กินอะไรดี
ก็เมื่อกี้เขาแนะนำเฟรนช์ฟรายชีส
แล้วอะไรอีกอ่ะ เจจะกินอ่ะกินอะไรดี
ปังปิ้งปะ
อืมเหรอมีไหม มีไหม เฮ้ย แพ่งภูทรอยู่ที่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้ ก็คือแพ่งภูทรแล้วแหละ มันใกล้แล้ววะ มีซื้อขนมปังนี่ตกลงยังไงมีใครแนะนำมาไหม
เนี่ยปังปิ้งปะเขาหา
ปังปิ้งที่ไหนบี อยากไปยังไม่เคยไปเนี่ยไปแต่ว่าไอเจเจอะไรไม่รู้อ๋อเคยไปเจเจกินอ๋อไป
อืมอืม
แต่ไปช่วงแบบว่า เหมือนกับ ยังเหมือนเย็นๆอ่ะแต่ว่าของกินเยอะกว่าตัวเอง เออเคยไปไหมเนี่ย
ถึงแม้ว่าร้องแล้วจะดูเหมือนคนเมาค้างแต่ก็อยากฟัง
เอ้ยเดี๋ยวให้มันร้องมันต้องฝึกเพลงมาใหม่เชื่อดิ
นาฬิกาพี่โตยี่ห้ออะไรคะสวยจัง
เมื่อไหร่มันจะกินวะ โอ้ยแท็ก
มันเป็นนมนมไม่ชอบอ่ะ
ก็กินผลไม้สิ เป็นนมไม่ชอบ
ไม่ใช่มันแบบกินแบบเอ้ยกลิ่นมันแบบหมายถึงว่าข้างล่างแบบนมมันเยอะอะ
บิงซู กูกินหมดแล้ว ก็นมที่เราใส่ไปนั่นแหละ กินคนเดียว ตั้งกล้อง หมูกรอบไหวไหม ของข้าวไหวเหรอ กูนี่ทุกสายเลยทุกสาย everything jingle bell นี่โมตัวเอง
2 ทุ่ม
วายเดี๋ยวเราต้องไปแล้วล่ะไม่เอารถไปเพราะว่ารถติด
อืม
เราควรจะนั่งแท็กซี่ไปหรือนั่งตุ๊กๆหรือนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไป
เจ๊กวางบอกว่าน้องตุ๊กไก่ผอมลงหรือเปล่าไม่เลย
ผอมลง เอ้ย
กินข้าวโพดทุกวัน
เต้งผอมลงไม่ใช่หรอที่เขาทักตัวเองอะ
มันขึ้นมาแล้วตอนเนี้ย
ตอนไประยองอ้วนนี้
อืมอืม
ผอมลงตรงตูดอะ เล็กลงเงิน มันหน้าเล็กมันตูดใหญ่ จริงถ้าดูหน้าเหมือนมันไม่อ้วนอะแต่จริงอะมันอ้วนตูด
จะไปไหนกัน
ไปเจเจกิน เดินเล่นส่วนฉันน่ะผอมมากเลย เป็นคนผอมมากเลยอ่ะ อีกหนึ่งนาทีกูตาย อีกหนึ่งนาทีกูหายใจไม่ออกกูตาย
สวยน่ารักอีกแล้วค่ะ
คือถ้าเกิด
น้องโตคนละลูก
มึงกูกินมาหมดลูกใหญ่
อย่าอย่าอย่า
ดูดิมันเป็นคนบัฟคน ถ้าเกิดบอกว่ามีใครแบบว่าเดินมาแล้วก็จะแบบเนี่ยจริงๆอะความเป็นจริงเป็นอย่างนี้เว้ย นี่
พอผู้ชายเดินผ่านพอผู้ชายเดินผ่าน
แล้วถ้าเกิดมายืนนานกูตายแบกกูไปโรงพยาบาลไหม
พอผู้ชายไปผู้ชายไป
ไม่ไหวแล้วอะ อะไรเงี้ยแกไม่ไหวแล้วแล้วผู้ชายก็มาดูไหลแล้วก็อุ๊ยอีคนนี้น่ากลัวมาก ชีวิตคนเราไม่ต้องอย่างเงี้ยแหละ บริหารไปสิพุง
เขาบอก
ยุบหนอพุงหนอ
พี่จักรจันทร์บอกว่าพี่เป็นเบาหวานดูน้องโซดากินขนมอยากกินแต่กินไม่ได้
อ๋อเป็นเบาหวานเหรอคะ
อ๋อนี่ไงไปเจเจกินควรนั่งแท็กซี่ไปเอารถไปไม่มีที่จอดค่ะ
ไม่ไหวเคลียร์อ่อนเพลียพูดขอตั้งหน้าก่อนแลดูมันหน้าซีดๆเสียวๆทำไมวะ
เจ๊กวางบอกว่าเดี๋ยวกูจะผอมลงแล้วเพราะเดี๋ยวต้องไปแยกฟันอยากจะร้อง
แยกฟันแม่งปวด
แต่ชุดไหนก็สวย นาฬิกาแท็กฮอยเออร์ใช่ไหมคะใช่แล้ว
ทำไมเวลากูดูกระจกหน้ากูก็เต็มทำไมกูดูในกล้องหน้ากูเหมือนไม่ได้ทาอะไรวะกูไม่เข้าใจโลกอ่ะ เฮ้ย เบื่อจังเลยอะ
แต่งข้างหลัง
รัดมายัง เดี๋ยวค่อยแต่งอีกทีเนี่ยดูหน้าในกระจกตัวเองอ่ะกูก็เต็มแล้วนะเว้ยพอมาดูนี้เหมือนมึงไม่ได้แต่งเลยเวดามึงไหววะไม่ไหวต้องดูยังไงให้เห็นว่าแต่งจริงๆแต่งเห็นไหม เนี่ยแต่ง เนี่ยยังไงเห็นไหมเนี่ยเวลาแงนๆน่ะ
เอออย่างเงี้ยเห็น
เดี๋ยวยังรอดูไลฟ์ดิ แต่เนี่ยจริงๆอ่ะมันแต่งเว้ยแต่พอมาอยู่เงี้ย
มันช้า
หน้าซีดเซียวเป็นผีกระสือผีกระหังกูงงมากเฮ้ยขอบชี้มาอีกแล้วอ่ะ
อืมนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นชัดเห็นแบบเนี่ยตาที่แบบคัดเบ้าอ่ะ
เนี่ยแหละ มันเป็นอย่างนี้เว้ยแก
แล้วแต่แสง
ก็ไปดีกว่าป่ะ เพราะเหนื่อยคำแมวไม่ไหวแล้ว
ว่าเดี๋ยวเราต้องรีบนะเดี๋ยวตลาดวายผู้ชายจะหมด
ไป ไว้ตลาดวายผู้ชายจะหมดหุยจริงเหรอนี่จริงเหรอ
ผู้ชายไปแล้วผู้ชายไปแล้ว
อุ้ย น่าเกลียดจังเลยอย่าไปบอกใครไปก่อนเลยบ๊ายบายเดี๋ยวถ้าเกิดถ่ายได้จะถ่าย หมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบ